สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมอาจารย์หนูนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุระสิทธิ์ ทรงม้านะครับ จากช่อง IT for Life สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมใช้งานอยู่ ก็เลยคิดว่าไหนๆใช้แล้วก็มาแบ่งปันกันสำหรับท่านที่ รู้แล้วก็ถือว่าข้ามไปนะครับ ท่านยังไม่รู้ก็เรียนรู้ด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการสอนเรื่องของการดาวน์โหลดรายชื่อผู้เข้าเรียนหรือผู้เข้าอบรม พร้อมทั้ง นะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย บางทีนักศึกษาเนี่ยก็จะมีการ เข้ามาซ้ำออกบ้างเข้าบ้างออกบ้างเข้าบ้าง เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราจะเช็คชื่อนักศึกษาเนี่ย เราก็จะต้องมีการลบรายชื่อที่ซ้ำออก ก็จะมีการใช้ฟังก์ชันของ Excel นิดนึง มาทำการลบ ง่ายๆ เพื่อได้รายชื่อที่เฉพาะจริงๆนะครับในการเข้าเรียนของเรา มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นตรงคลิปนี้นะครับตรงที่เห็นหน้าจออยู่เนี่ยผมคงไม่พอดีไม่ได้อัดเอาไว้ตอนที่สอน ก็ดึงมาจากของสไลด์ในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวยังไงผมจะทำลิงก์ไว้ให้ นะครับ อันนี้ก็การดาวน์โหลดเนี่ยครับ ก็เวลาเราเข้าใช้งานนะครับ ไปที่ในส่วนของ participant ก็คือตัว participant คือตัวที่มีรูปคนอยู่นะครับ มีรูปคนอยู่เยอะเนี่ยฮะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรายชื่อของคนเข้าเรียนอยู่เห็นไหมฝั่งนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกตรงนี้จุด3จุดเนี่ย แล้วก็หรือมีเครื่องหมายลูกศรเนี่ยจิ้มเข้าไปนะฮะ มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดรายชื่อผู้เข้ารับการ อบรมหรือผู้เรียน เพิ่นผมไม่ได้ record ด้านนี้ไว้นะครับพอดีสอนไปแล้ว นะครับนึกขึ้นได้ว่ามีแนะนำก็เลยถือว่าบวกไปด้วยในตัวนะครับ อันนี้ก็ เราจะไฟล์ Excel ครับแบบนี้ครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ เรื่องของการดาวน์โหลดก็คือไปที่ participants นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีปุ่มดาวน์โหลดเป็น CSV ตรงนี้นะฮะคลิกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไฟล์ Excel ที่ผมดาวน์โหลดเลยนะครับ Excel ที่ผมดาวน์โหลดเป็นนี้ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ Excel นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ Excel แบบนี้ครับ Excel นี้ฮะจริงๆเป็นนี้ครับหน้าตาอย่างนี้ นี่คือของผมนะผมใช้ล่าสุดเลย เนี่ยครับ มี3ช่อง มีชื่อนามสกุลเขาครับ เขาเข้ามาจอยออกไปเข้ามาเวลาไหนออกเวลาไหนประมาณนั้น จะสังเกตว่า มันจะมีชื่อที่ซ้ำอย่างนี้ ซ้ำเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะซ้ำอยู่ เห็นไหมครับซ้ำอยู่ เห็นไหมครับ ทีนี้ ผมมา duplicate ให้ดูนะฮะอันนี้เป็นผมมาทำให้เพื่อเห็นชัดเจนขึ้นว่าอันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำเดี๋ยวเราจะลบที่ซ้ำออก เพื่อจะได้เช็คชื่อง่ายๆอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็นเทคนิคแล้วกันเผื่อใครมีดีกว่านี้ก็มาแนะนำกันนะครับ วิธีการครับ เพลินผมใช้เป็น ภาษาไทยพอดีผมยังไม่ได้แก้ไอตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่า ซอฟต์แวร์ผมยังเป็นภาษาไทยอยู่ ก็ไปที่เมนูคำว่าข้อมูล ถ้าภาษาอังกฤษคือ data ครับ data นะฮะก็ดูตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วไปที่ในส่วนของเมนูบาร์นะครับ Data ตัวนี้หรือข้อมูลเนี่ยในส่วนของคำว่า remove duplicate หรือ ของผมเนี่ยเอารายการที่ซ้ำออก ภาษาไทยนะฮะภาษาอังกฤษคือการ remove duplicate นั่นเอง ก็คือลบสิ่งที่ซ้ำกันออก ก็ลองดูนะฮะเอาเมาส์คลิกตรงนี้นะฮะปึ๊บหนึ่งทีกด remove ตัวนี้หนึ่งครั้ง ปึ๊บเข้าไปหนึ่งครั้ง มันจะถามว่าเราจะเลือกให้ซ้ำตรงไหน ผมบอกว่าจะเลือกซ้ำ เฉพาะไอ้ตัวคอลัมน์ A ก็เอาคอลัมน์ A ไว้ กดตกลงครับ จะสังเกตว่าบอกว่าตอนนี้ซ้ำทั้งหมด 56 เลย คงเหลือ 53 ก็คือซ้ำมาก เห็นไหม56 ค่าที่ซ้ำเลย ลองดูนะฮะ ตอนนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เห็นไหมครับว่ามันเหลือแค่ที่เดียวที่เดียว เห็นไหมไม่มีเกิน เห็นไหมครับ ไม่มีเกิน เห็นไหมฮะ แต่เดิมเนี่ยมันเกินอยู่ เห็นไหมครับ มันมีตัวเลขเกินอยู่ เห็นไหมฮะ ไม่มีซ้ำได้ไหมฮะ ก็เป็นเทคนิคนะครับในการนำไปใช้ นะครับ แล้วก็ ไปเช็คชื่อเอา เดี๋ยววันหลังจะมีแนะนำตัวอื่นเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่นี้เองนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็การลบรายชื่อที่ซ้ำออกไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ IT เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ